นี่มันสองสามวันที่ผ่านมานี่เขาก็ ไปปล้นอยู่นี่สกลนครนั่น กบดานขอนแก่นเขายิงกันเขาปิดถนนอยู่นั่นเขาไปพอดีเขาไปเส้นคนละเส้น นั่นน่ะเป็นผีเฝ้าถนนนั่นน่ะ นั่นเขาปุ้นอืมจะเรียกว่าปุ้นภาษาโบราณ ภาษาไทยก็เรียกว่าปล้น นั่น แต่นี่ภาษาอีสานเรียกว่าปุ้น เปลี่ยนมาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวด อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี นั่นน่ะไม่ดีไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่น ไปเอาของของคนอื่นก็ไม่เดือดร้อนนั่นไม่ดีนั่น ไปทำให้คนอื่นเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นมันไม่ดีนั่นน่ะ ไม่ดูแลคนอื่นเอาเงินเอาทองไปให้คนอื่นเออนั่นดี คนอื่นเขาเจ็บไข้ได้ป่วยไปดูแลเขาเออนั่นดีนั่นมันกลับกันได้ลูกนั่น นั่น ปล้นคนอื่นไม่ดี จะปล้นก็ปล้นสิ่งที่ไม่ดีออกจากกายของตัวเองซะนั่น หรือจะปล้นคนอื่นก็ปล้น สิ่งที่ไม่ดีออกจากกายเขานั่น ปล้นความเจ็บไข้ได้ป่วยฮะ ออกจากกายเขาซะเอาไปโยนทิ้งนู่น ปล้นความทุกข์ยากลำบากให้เขารวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีซะนั่นนั่นคือปล้น ปล้นที่ไม่ผิดธรรมผิดวินัยปล้นแล้วได้บุญนี่ก็เราปล้นแบบไหนก็ปล้นกิเลสเปรตผีในใจ ปล้นสิ่งที่เป็นบาปอกุศล ฆ่าสิ่งที่เป็นบาปอกุศลทำลายสิ่งที่เป็นบาปอกุศลแต่ตอนนี้ได้บุญ นั่นฆ่าแบบที่ได้บุญ ปล้นแบบที่ได้บุญไม่ผิดหลักคำสอน อันนี้เคยเป็นไหมไม่เป็นใช่ไหมพวกเราเนี่ย มีแต่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นแหละ จุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างนี่คนอื่นเดือดร้อนหมดได้เราอยู่สบายก็เอานี่นะเป็นอย่างนั้น ผีก็เหมือนกันคนก็เหมือนกันเทวดาก็เหมือนกันนั่น เอ้าแล้วทำไมก็จะไม่ปรับสภาพเข้าหากัน ฮะ ทะเลาะกันทำไมอ้าวทะเลาะกันได้ดีอะไรกันมาเออก็ความพอใจเอ้าพอใจแล้วอีกคนหนึ่งตัวละกำลำบากแล้วเมื่อเธอรับสภาพนั้นเธอมีความรู้สึกยังไง กันกลับกันเลย ปัญญาไม่ถึงก็พากันทุกข์นะลูกนะ มันไม่มีความสุขเด้ก็เล่าร้อนนี่แหละร้อนเพราะใครร้อนเพราะตัวเองทำเอง ร้อนเพราะเอาไฟ กลืน ถ่านไฟเข้าไป มันร้อนดับไม่ได้เพราะถ่านไฟมันร้อนกว่ามันกลืนเข้าไปมันก็ไม่ดับใจใช่ผง ทำไมอุปมาไม่ก็กลืนอะไรล่ะก็กลืนบาปอกุศล นั่น กลืนสิ่งที่ไม่อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธองค์ น่าจะคายทิ้งไม่ยอมกลืนเข้าไป กลืนความโลภความโกรธความหลงกลืนทิฏฐิมานะ ไม่ยอม ถ่ายออกมา ปิดไว้ให้มันแน่นอยู่ในจิตในใจจะเป็นจะตายมันก็เร่าร้อนนั่นผลสุดท้ายมันก็ระเบิด ปิดทวารปิดทวารไว้มันออกไม่ได้เลยมันก็ระเบิดที่นะมีแต่กลืนเข้าไปกลืนเข้าไปเออถ้ากลืนสิ่งที่ดีเข้าไป หากปิดหรือไม่ปิดสิ่งนั้นก็ซึมซาบซึมซับเข้าไปสู่ร่างกาย นั่นเหมือนกับเราใส่ปุ๋ย พวกต้นพืช ต้นข้าวต้นอะไรมีแต่งอกงามงอกงามนะแต่ถ้าเอาจริงที่ไม่ดีเข้าไปก็เหมือนกับเอายาเบื่อยาพิษ หรือเอายาฆ่า พวกต้นพืชเข้าไปโรยแทนปุ๋ย กินมากก็ตายนั่น เหมือนกันลูกไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม ไม่ว่าอุปมาในทาง พวกสัตว์พวกมนุษย์หรือว่าต้นพืชต้นกล้าอะไรมันก็เหมือนกันนะถ้าอุปมาอุปไมยมันก็ลงตรงนั้นนะ รู้จักแยกแยะไงที่พ่อพูด แยกแยะว่าสิ่งไหนควรไม่ควร เนี่ยเราก็เกิดร่วมโลกกัน ผู้เกิดแล้วก็มีความกลัว กลัวเป็นกลัวตายกลัวพลัดพรากกลัวเจ็บไข้ได้ป่วย กลัวโน่นกลัวนี่ ผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณยังไม่เกิดก็กลัว กลัวว่าจะตกนรกเหมือนกัน กลัว ว่าจะไม่ได้ฆ่าไม่ได้ทำลายกันเพราะจองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวรกันมา กลัว ว่าตัวเอง จะไม่สามารถทำสิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้ก็กลัว นั่นความกลัว โลกไหนก็กลัว พอไปฆ่าเขาแล้วก็กลัวตอนนี้กลัวความผิดก็หนี หนีบาปอกุศลหนีไม่รอดไหมล่ะไม่รอด ทั้งโลกกายหยาบก็ไม่รอด ฆ่าเขาแล้วก็ตามฆ่าตามจับตามอะไร ไปไม่รอด ทั้งทำยิ่งหนัก อันนี้ไปไม่รอดด้วยกรรมเดี๋ยวนี้นะทำบาปก็ปั๊บก็รับกรรมปั๊บ แม้นคนอื่นไม่เห็นแต่ว่าบาปอกุศลเห็น ใจของตัวเองเห็นว่าตัวเองทำบาปทำบุญเหมือนกัน ทำบุญปั๊บ คนอื่นไม่เห็นแต่เราก็เห็นเท่าเก่ามันนั่นแหละ แม้คนอื่นเห็นเขาก็สาธุการนั่น แต่ว่าทำบาปคนอื่นเขาเห็นเลยเขาก็สาปแช่ง ให้มึงตายของตายหา นู่น อันนี้มันกลับกัน พูดถึงว่ายาพิษ แยกแยะถึงพูดถึงว่าปุ๋ยก็แยกแยะพูดถึงมนุษย์ที่มีทิฏฐิมานะเอาบุญเอาบาปเข้าสู่กายก็แยกแยะ นี่ฟังธรรมนี่มันก็ชุ่มเย็นนะลูกมันไม่เร่าร้อนผู้ที่ไม่ฟังธรรมเลยผู้นั้นเร่าร้อน ธรรมะของพระพุทธเจ้าชุ่มเย็น เย็น เย็นเบื้องต้นท่ามกลางบรรปลายที่สุดนี่ธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าทำให้เร่าร้อนนะลูกนะไอ้สิ่งที่เร่าร้อนก็ไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธเจ้านั่น มันเป็น อธรรมนั่นเป็นพวกเปรตพวกผีเข้าไปสิงในใจ มันก็ปะทะกันที่ไม่ปะทะกันมันก็ร้อนที่ นั่น ร้อนก็เหมือนสร้างเตาไว้คนเดียว นั้นคนอื่นไม่เห็นแต่มันก็มีไอร้อนออกมาเท่าเก่าพอเดินผ่านเขาก็รู้ว่าไอ้เจ้านี้ร้อนต้องเป็นไข้อย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวเองจะเป็นจะตายแล้วนั่น ปิดไว้ยังไงมันก็ไม่อยู่นั่นปิดบุญก็ไม่อยู่ปิดบาปก็ไม่อยู่ ปิดยังไงไม่อยู่นั่นลูกนะ สมควรที่จะเปิดเผยบุญเปิดเผยให้มากให้คนรู้จักกาลเทศะนั่นบุญนี้นะดีเลิศประเสริฐ ทำแล้วทำให้ตัวเองชุ่มเย็นคนอื่นก็ชุ่มเย็น ทำให้ตัวเองสบายใจสบายกาย คนอื่นก็สบายใจสบายกายนี่คือบุญบาปทำให้ตนเองเร่าร้อนเนี่ยเห็นไหมนะ มันก็เร่าร้อนในตับไตไส้พุงไม่เป็นใจอยู่งุดหงิดงุนงั่นจะเป็นจะตาย นั่นนี่คือความ ที่บอกว่าคนไม่รู้ทำบาปอกุศลเข้าไปแล้วมันก็เร่าร้อนทุกข์ทรมาน คนอื่นก็ไม่เห็นแต่กิริยาท่าทางมันก็เห็นเท่ากับมัน เห็นกิริยาท่าทางถึงจะบีบบังคับไว้ไม่แสดงผลออกมามันก็ไม่เหมือนหมู่เท่าเก่ามันนั่นแหละหน้าตาก็คล้ำหมอง กิริยาท่าทางก็เปลี่ยนไปกดดันอะไรสักสิ่งสักอย่างเพราะว่า ไม่ได้ปรับสภาพเข้าสู่ธรรมที่เป็นธรรมไม่ใช่อธรรม ธรรมคือบุญคือกุศลอธรรมคือบาปอกุศลนั่น แยกปั๊บใจชุ่มเย็นนะลูก ได้ยินได้ฟังสิ่งที่มีสาระแก่นสารน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาไปเพื่อปฏิบัติ นั่น ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไม่มีสาระแก่นสารฟังพินิจพิจารณาแต่ตองทิ้งปั๊บนั่นเพราะไม่มีสาระแก่นสารใดๆที่จะนำมาไปเพื่อปฏิบัติ สาธุการนี่นะสาธุการกับสิ่งที่สมควรสาธุการ ไม่ใช่ว่าสาธุการกับคนที่เขาฆ่ากัน คนที่ห้ามหันกันคนที่ล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์กัน โอ้อันนี้มันขโมยมันเก่งสาธุกับมัน โอ้ยเจ้านี้ ไปฆ่า โอ้ยมันสะใจเราเราเคยเกลียดคนนั้น สาธุด้วย ก็เหมือนเราทำบาปร่วมกันมันก็ฆ่าคนคนหนึ่ง นั่น ผลสุดท้ายมันก็รวมลงที่ใจอีกเร่าร้อนนั่นเหมือนที่เห็นนั่น ความเร่าร้อนมันเกิดจากอะไรก็เกิดจากที่ความไม่รู้ ว่าสิ่งที่กลืนเข้าไปสิ่งที่จับอยู่นั้นเป็นดุ้น ไฟ นั่นเป็นถ่านเพลิงเป็นของร้อน ถ้าเข้าใจพุทธเจ้าอุบัติขึ้นปั๊บเอาวางซะวางซะ ดุ้นฟืนนั่นนั่นมีไฟเต็มอยู่นั้นวางซะลูก ถ้าเข้าใจก็วางปั๊บ อุ้ยถ่านเพลิงนั่นนั่น เธอจะกลืนเข้าไปนะจะกลืนเข้าไปถ้าเข้าใจ มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเตือนก็วางปั๊บมันก็ไม่เร่าร้อนก็ไม่ตาย แต่ถ้าไม่เชื่อล่ะโอ้ยเคยกินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมากินเข้าไปกลืนเข้าไปอ้าว กลืนเหล็ก ที่กำลังร้อนจัดตับไตไส้พุงของเธอจะเป็นอะไร ถ้าว่าร้อนร้อนซะจนตายนั่นแหละไม่ได้มีประโยชน์ใดๆนี่ นั่นพุทธเจ้าบัดขึ้นก็ด้วยการดับความเร่าร้อนของสัตว์โลก นั่น ความเร่าร้อนของสัตว์โลกไม่มีใครสอนว่าร้อนเกิดจากอะไรเกิดจากบาปอกุศลพุทธเจ้าบัดขึ้นสอนอย่างนี้ ความเย็นเกิดจากอะไรเกิดจากบุญกุศลนั่น เกิดจากการที่ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่ชุ่มเย็นแล้ว เกิดจากที่ ไม่ ลักทรัพย์นั่นชุ่มเย็นแล้วเกิดจากไม่ผิดลูกผิดผัวผิดเมียใครนั่น เกิดจากไม่พูดปดมดเท็จ เกิดจากไม่ดื่มสุราและของมึนเมาชุ่มเย็นแล้ว เราร้อนเกิดจากฆ่ามนุษย์ เกิดจากลักของเขานั่นเกิดจากผิดลูกผิดผิดผัวผิดเมียเขานั่นเราร้อนแล้วเกิดจากพูดปดมดเท็จ โกหกตลกหลอกลวงฮะพวกนี้นั่น เกิดจากกินเหล้าเมาสุรา นั่น เราร้อนแล้วนั่น พอกินเหล้าแล้วก็ไม่รู้ไปทำอะไรผิดนั่น เขาจับได้ก็ว่ามึงไปฆ่าลูกกูมึงไปฆ่าผัวกูมึงไปฆ่าเมียกูตัวเองก็ไม่ทราบนั่นเร่าร้อนในภายหลังนั่นนั่น ไอ้พูดปดมดเท็จเขาต้มตุ๋นเอาเงินเอาทองเขาเขาจับได้ทีหลังก็บอกอ้าวผมไปทำอะไรมาอ้าว พอรู้ภายหลังก็เร่าร้อนอีกแล้วนั่น ผิดลูกผิดเมียเขาก็เร่าร้อนหลบซ้ายหลบขวา เร่าร้อน นั่นขโมยของเขาก็เร่าร้อนนั่น ไปฆ่า ยิ่งเร่าร้อนหนักพุทธเจ้าทรงห้ามพระองค์ทรงห้าม นี่ไม่ใช่ธรรมเป็นอธรรม เป็นบาปกุศลอย่าทำทำแล้วจะเร่าร้อน แต่ถ้าบุญกุศลก็ทำกลับกันนั่นแหละดังที่พูดให้ฟังอันนั้นชุ่มเย็นนะนั่นเป็นธรรม ชุ่มเย็นอยู่ที่ไหนก็ชุ่มเย็นไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนั่นไม่ได้ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อนนี่ชุ่มเย็นอยู่ที่ไหนก็ชุ่มเย็นเบิกบานทั้งภายนอกและภายใน คนมองไปก็เห็น เอิบอิ่ม เหมือนกับยิ้มอยู่ตลอดนะเหมือนมีความสุขอยู่ตลอดนะก็ความสุขที่ไม่ได้ทำปาณาติบาตนี่ไม่ได้ไปฆ่าคนนั้นคนนี้นี่ นั่นไม่ได้ไปลักของคนนั้นคนนี้นี่ ไม่ได้ผิดลูกผิดเมียผิดผัวใครนี่นั่น ไม่ได้ไป พูดปดโมเทสนี่ไม่ไปดื่มสุรานั่น ชุ่มเย็นแล้วนี่ความชุ่มเย็นเกิดยิ้มย่องผ่องใจโอ้ชุ่มเย็นขนาดนี้ นี่อ๋อคนนี้ใครอะไร พระพุทธเจ้าบัดขึ้นคนนี้คือใคร ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้คือใครโอ้ ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ในอดีตชาติการผ่านพ้น หรือยังไม่ไกล ใกล้ๆหรือในปัจจุบัน แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน อดีตการผ่านพ้น ไม่ใกล้ไม่ไกลหรือในปัจจุบัน สัตว์โลกรวมในสัตว์โลก พุทธเจ้าตรัสถึงเราเป็นญาติกันนะ เอารู้ได้ยังไงว่าเป็นญาติกันความผูกพัน นั่นเลือด อาจจะสีเดียวกัน หรือไม่สีเดียวกัน แต่ถ้าแยกมาแล้วมันก็สีเดียวกันเท่ากับมัน แต่ว่าธาตุแตกต่างกันนะ เลือดคนละกรุ๊ปแต่ว่าสีเดียวกัน พอไปครับ น้อมเข้ามาปั๊บพุทธเจ้าตรัสถึงว่าเราเป็นญาติกัน เลือดก็สีเดียวกันหากคนละกรุ๊ป เพราะว่าบางชาติก็เป็นผัวเป็นเมียกันบางชาติก็เป็นพ่อเป็นแม่กัน บางชาติก็เป็นลูกเป็นหลานกัน ผลสุดท้ายก็ฆ่ากันเอง เนี่ย อันที่จริงก็ทำให้สุดที่รักเราเดือดร้อนนั่นแหละ อันที่อันที่จริงก็ทำให้เราเดือดร้อนด้วย เพราะบางทีในอดีตชาติคนคนนี้เขาเป็นคนรักเราเขาเป็นลูกสุดที่รักเรานั่นเป็นเมียสุดที่รักเราเป็นแม่ที่เลิศที่ประเสริฐเป็นพ่อที่เลิศที่ประเสริฐ สัตว์โลกไม่เข้าใจก็เลยทำกรรมตัวนี้เพิ่มพูนพอกพูนขึ้น ความเร่าร้อนก็เลยเกิดเห็นไหมล่ะมันก็เลยเกิดขึ้นนี้ ทุกข์ทรมานไปเรื่อยๆทุกข์ทรมานไปเรื่อยๆมีอะไรดีไหม มันก็มีสิ่งที่ไม่ดีแบบนี้ถ้าทำไม่ดี ถ้ากลับการทำดีอยู่ในคุณศีลคุณธรรมที่เรียกว่าปฏิบัติธรรมไม่ใช่ปฏิบัติอธรรม ก็มีความสุขไง สุขเดินไปไหนก็สุขแล้ว คนเดินผ่านก็เอ้ยเดินผ่านวูบความชุ่มเย็นเฮ้ยหยุดถอย เฮ้ยใครวะเดินผ่านเมื่อกี้ทำไมชุ่มเย็นจัง อยากอยู่ใกล้นั่นมีความ ผูกพันชนิดพิเศษภายในใจ นั่น อันนี้คือความจริงเป็นแบบนี้นะถ้าสัตว์โลกเข้าใจเรื่องธรรมะก็มีความสุข ไม่ว่าอยู่ในภพใดภูมิไหน ภพภูมิของมนุษย์ก็มีความสุขภพภูมิของเทวดาของพรหมก็มีความสุขภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานก็มีความสุขไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนะ อยู่ที่ไหนก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อีกคนหนึ่งตกระกำลำบากอีกคนหนึ่งได้ดีก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี่ความเป็นจริงเป็นแบบนี้ ทะเลาะกันทำไมทะเลาะกันได้อะไรขึ้นมา ผมสะใจผม อืม สะใจแล้วได้อะไรขึ้นมา ได้ความพอใจ พอใจแล้วได้อะไรขึ้นมา วกไปวนมามันก็ไม่มีอะไรดี มันไม่เหมือนกับการทน ทนแล้วงามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดไม่แสดงกับกิริยามา เข้าใจสภาวะธรรม ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราก็กลัวเป็นกลัวตายไม่ว่าเขาไม่ว่าเราก็ต้องอยู่ตามกรรม ลงที่ตรงนั้นเออใจก็เลยชุ่มเย็น ไม่จองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวรเขาทำไม มันนี่ประโยชน์เราเดือดร้อนเองกินไม่ได้นอนไม่หลับนั่น สู้ดีเราวกมาที่เรา ฆ่านั่น ฆ่าตัวไหนไอ้ฆ่าตัวนี้ตัวโกรธตัวแค้นตัวจองล้างจองผลาญจองกรรมจองเวรพอฆ่ามันได้ปั๊บก็มีความสุขชุ่มเย็น นี่ฆ่าไม่ผิดธรรมผิดวินัยไม่ได้เรียกว่าปาณาติบาต นั่น นี่คือความสุขในการประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าว่าจะละขโมยก็เออก็ลักพวกเนี่ย พวกความโลภความโกรธความหลงนี่ลักแล้วขโมยแล้วโน่นไปโยนทิ้งแม่น้ำโขงโน่นเดี๋ยวมาใช้ มันก็ไม่มีที่ในใจจะมีได้ยังไงอันนี้ไม่ได้ผิดธรรมผิดวินัยที่ว่าลัก ของเขาขโมยของเขาไม่ผิดพระวินัย ไม่ผิดศีลศีลธรรมนะลักแบบนี้ขโมยแบบนี้ เหมือนกับ กาเม ลักลอบผิดลูกผิดผัวผิดเมียกัน แต่ว่าเราลักลอบกดความคิดเร็วๆตัวนี้เอาไปฆ่าทิ้งเอาไปโยนทิ้งน้ำโขงโน่นเดี๋ยวมาใช้ นี่เขาว่าลักลอบ นี่ลักลอบไอ้ความคิดที่เลวตามๆที่จะไปผิดลูกผิดผัวผิดเมียเขาเนี่ย เอาไปทิ้งให้หมด หรือฆ่าล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์เลยอันนี้ไม่ผิดฆ่าแบบนี้ไม่ผิดขโมยแบบนี้ไม่ผิดลักลอบแบบนี้ไม่ผิดนั่น พูดปดมดเท็จ โอ้ถ้าตามธรรมวินัยเนี่ยมันผิดนะ ฆ่ามันให้มันตายท่านนะ ตัวปวดนั่น มุสา แล้วจะไปพูดปดมดเท็จกับใครอ่ะ ไปโกหกหลอกลวงคนนั้นคนนี้ เออแต่ว่าหลบซ้ายหลีกขวาโกหกหลอกลวงความโกรธไม่ผิดธรรมผิดวินัย นั่น มันโกรธกูไม่โกรธกับมึง หลอกลวงมันหนีโน่นเอามันไปโยนทิ้งน้ำโขงหรือฆ่ามันนี่ก็ไม่ผิดอีก สุรา โน่น ถ้าใครดื่มสุราแล้วมันก็เป็นเป็นบ้าเป็นบอไป ถ้าไม่ดื่มแล้ว มันก็ไม่เป็นบ้า อย่างนั้น กอกให้มันตายไปเลย เชือกมัดมันแล้วไปโยนทิ้งน้ำโขง ตัวที่มันอยากกิน ตัวที่มันไม่เปลี่ยนเป็นผีนั่น เอาของมือเมากอกมันเลย เชือกมัดตัดแขนตัดขาโยนทิ้งน้ำโขงทุบทิ้งให้มันตายเลยนั่นไม่เหลือนั่น ไม่มีแล้วเรื่องการดื่มสุราการพูดปดมดเท็จการผิดลูกผิดผัวผิดเมียกันเออการลักขโมยไม่มีการฆ่าการอะไรไม่มีแล้วนั่นฆ่ามันทิ้งแล้วได้บุญได้กุศลไม่ปวดหัว ไม่เร่าร้อนฟังให้เป็นนะลูกลูกจะชุ่มเย็น หายใจลึกๆสูดความสุขเข้าไปคือสูดบุญ สูดความชุ่มเย็นก็จะขับไล่ความเร่าร้อนออกปั๊บ นี่ ตัวไหนมันเร่าร้อนลูกพิจารณาดูตรงใจของลูกนั่นแหละ ปวดหัวก็ตามมันก็อยู่ที่ใจอย่างเดียว ร้อนที่ตรงไหนก็ตามมันก็อยู่ที่ใจอย่างเดียว ถ้าลูกดับปั๊บที่ใจให้มันเย็น คือดับร้อน ดับไปเลยลูกเนี่ย ทำใจให้เย็นชุ่มเย็น นั่นดับที่ไหนก็ดับที่ใจไม่ได้ไปดับที่หัวที่แขนที่ขาที่ตับไตไส้พุงไม่ลูกดับที่ใจ ใจตัวนั้นเป็นมหาเหตุแห่งความเร่าร้อนลูกนั่นนะ ไอ้ที่เทศให้ฟังนี่ไม่ได้เทศเพื่อตนเองเพื่อเพื่อเทศเพื่อลูกหลานนี่แหละ อยากให้ดับความเร่าร้อนลูกจะมีความสุขเอง อันนี้หลวงปู่ไม่ได้เทศเพื่อว่าต้องการให้หลวงปู่ดับหลวงปู่ดับนานแล้ว ดับหลายปีแล้วเป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดับความเร่าร้อนทั้งหมดที่ใจ เหลือใจที่ชุ่มเย็น ไม่มีไฟ คือไม่มีเชื้อ อย่าว่าแต่มีไฟไม่มีเชื้อใดๆที่ไฟจะสามารถเข้าไปได้ แม้แต่ไฟคิดที่จะลามเข้าไปพึบก็ดับพรึบนั่นเพราะตรงนั้นชุ่มเย็น ถ้าว่าน้ำแข็งเย็นเย็นกว่านั้น ถ้าว่าขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เย็นนี่เย็นกว่านั้น เพราะเย็นครอบสามแดนโลกธาตุนั่นสิ่งไหนที่เย็นในสามแดนโลกธาตุใจที่ดับความเร่าร้อนได้เย็นกว่า มีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั้น ดับที่โลกเนี่ยรู้รู้ว่ามันเร่าร้อน ทำไมให้มัน เผดเผาดับมันที่ลูกนั่นดับเอาอะไรดับเอาสติ ดับตรงไหนดับตรงใจ ทำใจให้มันเย็นที่ลูกลูกก็จะมีความสุข ไม่เร่าร้อนนะลูกนะนี่ความเร่าร้อนนี่เป็นทุกข์อย่างมากเลย สัตว์โลกทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะความเร่าร้อน แสวงหาเพราะความเร่าร้อน อยู่ในภพใดภูมิไหนก็ตามแสวงหาด้วยความเร่าร้อนผู้ที่อยู่แสวงหามีแต่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่น ไม่เร่าร้อนอีกตลอดอนันตกาล นี่คือของจริง ดับที่ใจซะลูกนั่น เอาความเย็นเข้าสู่ที่ใจปั๊บมันก็ดับเพลิบ สัญญาเย็นดับสัญญาร้อน ดับง่ายๆสัญญาเย็นดับสัญญาร้อน เดี๋ยวนี้สัญญาร้อนแห่งความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะของลูกเองเอาสัญญาตัวใหม่เข้าไว้สิลูกสัญญาที่เย็นมีพุทโธธัมโมสังโฆเป็นต้นเย็นโลกนั่นน่ะดับความเร่าร้อนได้ลูกนั่นลูกก็จะชุ่มเย็นที่ใจ น่ากราบน่าไหว้น่าเคารพเลื่อมใส นี่คือการดับความเร่าร้อน ไม่มีเชื้อแห่งความเร่าร้อนอีก ดับที่ใจนะลูกอย่าไปดับที่อื่น นี่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นแบบนี้ขอให้ลูกเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่า หลวงปู่เอาสิ่งที่ลามกจกเปรตมาสอนลูกเอาสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐมาสอนลูก อยากให้ลูกดับความเร่าร้อนอยากให้ใจของลูกชุ่มเย็นลูกก็จะเย็นเองลูกก็จะมีความสุขเองไม่ได้เกี่ยวกับหลวงปู่นะ ไม่เกี่ยวกับหลวงปู่นะ เทศให้ลูกให้หลานฟังลูกหลานต้องทำเองถ้าลูกหลานไม่ดับความร้อนลูกก็ร้อนต่อไปทุกข์ทรมานพระพุทธเจ้าให้ดับไฟเห็นไหมล่ะ เทศเรื่อง การดับความเร่าร้อน ให้กับชฎิลสามพี่น้องฟัง โหดับพลึบเลยนั่น บูชาไฟมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาที่ ดับพลึบไปเลยดับที่ใจโดยถ่ายเดียว นั่นแหละอันนี้เล่าร้อนความโลภเป็นเล่าร้อนความโกรธเล่าร้อนความหลงเล่าร้อนความรักเล่าร้อนความชังเล่าร้อนเล่าร้อนไปหมดนะลูกนะ จองล้างจองบานมาเล่าร้อนดับที่ดับที่ไหนดับที่ใจนะ ไม่ได้ดับที่อื่น ลูกจะชุ่มเย็น ดับได้ลูกนั้น ผู้ที่ดับไม่ได้ ไม่มีดับไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็ดับไม่ได้เออก็จะดับได้ในกาลต่อไป มีลูกนั้นแม้ที่จะบัญญัติถึงพวกปัทถบารมะปัทถบารมะในปัจจุบัน แต่ก็ดับได้ในการเวียนว่ายตายเกิดนานอโขก็พอดับได้แต่ลูกนี้ดับได้อยู่นี่นะ ดับที่ลูกลูกก็จะจุ่มเย็นมีสติกำลังปัญญาลูกอย่างนี้พอเทศให้ฟังด้วยความ เมตตา เทศให้ฟังด้วยถือว่าพวกเธอเป็นญาติไม่ใช่ว่าเราเทศด้วยการตำหนิติเตียนใครไม่ ถือว่าเป็นญาติอยากจะให้ดับความเร่าร้อน อยากจะให้ใจมันชุ่มเย็นเย็นใจเย็นกายเย็นวาจาเย็นครอบไปหมดนะลูกนะ